อันนี้ตัวทีโบได้แกงน้ะพี่น้องอันนี้ตัวสิทูบแกงบาน้อยหนึ่งแลหนึ่งได้ลยมาเต็มหมออีกแลคอยหังกินข้าวสอดหน่อยเดียวนึ่งเลยตั้งใจแบบหางทองไหวนะถถให้นะบัท่นเบื่อ,อถเ,ถออถเถอนมพรมบารนมะป่ยยั่เบื่อบเคยเบื่อเนาะใจพี่จานีเด้อันมีต้ยบปกติอตอนคอยยุไทยเใจเปนจีบ กินแต่หน่อไม้ของไม่มีประโยชน์พ่อมาขอเถื่อนเ้องกินเอากินเอากินแต่หน่อไม้มันหวานเลยหวานแฉะน่าหอมหอมหน่อไม้มันใหม่ใม่เไม่ต้องมีแก้วมีอะไรก็กินได้หน่อไม้มันสดมันใหม่มันกระเสร็จทำไมรอกันแล้ววันนี้จะกินสักสี่โลก็เออเดี๋จวใพี่จันนี่ก็กินได้เด้อเบอกเดือกินค่ะกินได้ยุติแต่บ่ขอยอยากจะ็กวุฒเนี่ย ามาเดืองกินค่ะพี่จอนี่ให้กินไลคือกันคอยกิน,กนลไลเมืเ่อย็นนะเมืเ่อย็นถ้ากินน้อยได้ยังดีนะแม่ยคุ้ยยมุ่ม่เย็นกินน้อยข้าเด๋ยวก็ดอเอานม่เอามาสองตอน้น ไปงมปลากับพี่จะนนีพี่เนาะคอยมือนั่นหันหันย่ำมือมันเด็ดเด็ดครับขอยากจะเห็นขอยอยากอะไรจะจยากอะไรพี่จะโตสามีพี่เต็มแบบปลาปล่อยไม่เขาเดี่ยงกระปูกระปูอึ้นไปอยากพี่น้องได้ไรคนตกแหงนายนะปูไรสิปิ่งเอาพี่น้องปลากระปูแกงด้วยเนาะแกงน้ำมันเลยพี่น้องะมาเลย อยากแล้วบอกกระโอยบอกเดินเจ้งเรามหมฮะคลายเหเนาะแสีกินแบบหิวๆจักหน่อยคอยหาเริ่มหิวพาคอยกินเขาหน่อยเดียวคอยแบบหางทอกมาใส่เกลี้ยไน้ม่แกงใส่กระปูได้ลาย อเนาะจืดแลยแหละปางาเรเหม็นเด้ เดินซิปเดินสกตเพ็นกับพรรษาเลยเนาะเดินเดินซิปล่าวต่มาน้องเงยใจเนาะเดินเก่าซากุนถายเดินเก่ายืนสติเดินซิปเนี่ยเป็นของพรรษาคนนั้อย่าไปบอกอีกเมื่อไอ้พีแกนนำน้อยหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนเลน ก็หมากดดนะ้แกงผัเียบางมือนะเลยเจ้าก็คอยแกงยี่ไทยนะแกงยีไใน,นกับโบคือบคืออยู่น,นะอน่นนะเนาะเลยจเนาะกระมันก็แสบอยู่แสบแบบแบบอีกแบบนึง่งแบแบบใหนะ้มึแต่ว่ารสชาติจะไม่กับโบคือห้องแกงเนี่นะจะไม่เปนหยอดอที่ดิ ไปหมูลงไปพี่น้อง2ตอนเครือคนเนาะตกไปตัดตัดแต่มือนะตัดแต่มือะกี้เฮาอยู่หน้ากินตะแกงมเกือสิว่าคูแล้วพี่น้องบ่ได้มีแนวกินเนาะบ่ได้ใส่หมูบ่ได้ใส่อีหยังบางเทื่อกเก็บอนะใบใบหญ้าข้างมาแกงใบหญ้าอีหยังาหญ้าตัว้ปวดหญ้าอีหยังบ <ม>ดัดบดบมีนะนะเดี่ยนี่มีโค,เคมเบิร์ดก็มีเห็ด็ดเห็ดหูนูใส่ าดเขียวงามเนาะอือปลาแดกอ่อมฟอใหปลกนี่ตปลนเองเนาะ จะแตกเลยพี่น้องหืมหนุ่มหนุ่มอะน่าเกลีดใจหนุ่มแตก นัวๆปลแดกนัเปนัใส่ลายนัวลายตัวปแดกวันห้องนัวอยู่แล้วล่ะ้เมเต วิเศษสายังกระแสพได้ได้แต่ได้จว่าต้องจริงใจสมนุนอ่ะนะบางใบดีขอนนะเจ้าเนี่ยกินก็คอยจนชิ้นไล้แต่เป็นงอผูแห่งเปลืองนะคายคลองจากตายกลัวลูกค้ามากงองอเออเนอะเออแงเปลืองที่สุดคือเป็นงออย่างเดียว เอกะเเามันสร้างกบดีใส oui. well ่มากเกินเนาะขากบดีแซ่ขากบดีใส่จะวาพี่ดึกเาก็ใส่ซำส่บเาว่าสะเราถึ่าะ่จนได้คนสีอกเขาจกสีกัคนบ้านห้าเนาะอีสานคนไทยกับี่ใส่อีสานกกินกันกับเขาหได้เลย่เปลียนไปบุ มันุก่เปื่อยให้ิน่เปื่อยมนกวนนัวของหมอแต่นันีรายกเค็มกว่จังแกเขงก็เค็มไหมซมาก่อนเดมันเค็มได้กินประเดนะโอเคีน้ีนพาเสนน้บกเนาะน้าบุกลงไปมัวหันเ่บุกเค็มพอดีตัวหักับพอาไปกุจะมา จะเทีนยี่พอตะกี้มากหมากบางนินใหม่หัวบ่มีกินเนาะก่อนอึดตัวเนี่ยคนสมัยก่อนเขาขับบ่คอยบ่หูจักเน้อยเลยเนาะบ่หูจักปลูกหูจักปลูกก็แล้วแต่ใจยุงมดาเนาะยุงปลูเขาปลูกใจโรงเขาคือว่าปลูกที่มันเป็นบ่หมนก็ต่จะหมูกคนเอาแบบบ่มีดีอ่ะมันเห็นหละเนาะบ่มีความหูอะไรวะซ้ำๆบ่ได้สันหามากุเคยเห็นอยู่ไทยฮะหลายหลายบ่อึดกินบ่อึดอยากมาห้างยุ่งกับเต็ม เขาสบกินยังก็บตามนะเขาจะบมาเก็บกินีหมือนกันกินกันละทินเดือดกตบินแถวบนทางะเนาะเขาบบกินเนาะยิ่งไมยอมไปเอาอะ้เลยมันกินแต่เดอดกวนแถวนงเขาเขาจะคนตัวนหน่อยเขากินนะนะหน่อยกินแต่เขาเค็ดงานเขาสื่อกินก็บเดือดไปกินก็บสื่อกินเขากินคือการแต่เขากระสือกินเขาไปเก็บเอาตัว เีมยวูอืใส่กูร์ไรตกปรนนา้ินอะเาะเป็นงัวมีฝนดีเนาะต้แกงมั้งบย่างเท่ันมุ้ยเป็นงัวเ็ยังบะเสรเพราะว่าเป็นง่วมันมันโบนิมีความงัวเล แต่ว่ามันมีสารเอียงกอยังไปเกินตุ่นลบอต่อมรับรลดเฮ่าอเอียงประมาณนี้คุณผู้ชเข้าใจกหคุณอ่ะอลงเลยไป็นีย่าหงี้หอมหมะสิ่งที่่อยลอกก้อยในการกินแกนนี่แหละคื่โอ้ยดื้อๆผมมาถายสตอรอี่ค่ณเู้ยสตอรี่แกนใหม่ รักใส่ถั่วตัวนี้เ,เ <มา S 2> ป็น,ปนย,ยัยนงมจังแสบถิมว่าปลาแดกเออถิมเพราะว่าปลาแดกข้าบัวอะืมตักคนตัก็ม้สัตหอมอันน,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 อน,นี้หหวนหวนึงไปอยู่ไก่หวานเท่านี้เด้อหวน อนนหอมวนหวนขใครอ,อยากลองให้คนไทยแฉเขามากิน,นจะน้องแบบเนาะบอกเอยว่ากินเขาวกะสิบหมักตุ่นตาดคือเขาเนาะอืแต่คล้ายมากๆเลยเนาะอืกเขาสิมักพักค้าเนาะกะต่อมักพักอีตู่เออพักอีตู่ไม่นช่หมยแกงผูกก็ยังใส่พักอีตู่ตอนน,อน,นี้ยังมักพักอีตู่แม่พักอะไรเนี่ยเนาะใส่ตุ่มกบตุ่มปลากับพักกระเนี่ยาสชมบุย ตอนกระปูขึ้นมากระปูหน้าฉันนั่นนี่เริ่มสิมัน่นะเริ่มสิหอดเขาไม่ปลามันเลปีนี้มากเกี่ยวเขาได้ปลาเกี่วเขาได้ปีเขามันนะเออปีกระปูมันยามนะมปลาขอนี่ปลาหน้าตาเรต้องเนิ่มเขาด้อมมาเน้นเน้นแกงออกเราเน้นตอนตอนไปอวดอวดมึ <laughs> งเสาวนี่ ไม่ใแล้วว่าตอนตอนอยู่เยอยเอาเอาเขาหุ้มมากลวเหมือนเขาหุ้มเสียบแลเขห้มแข้งเขากันเนาะก็เก่งใหม่เนาะตะกี้พอนแต่เก่งใหม่เราเตรียมหมเข่ารเปมาเด้อพี่น้องเขาตอนนี้จะ เปจนออกก่อนจนเกินอย่างทำไมจนวนน่แปามีการ่ดีนี่ตอนนี้ถ้าพี่จะกินข้าวหูเอาจานมากับอันนี้นะบวงนท่านเอาเลยบวงอ่ะอ่ะ้าพี่จานถึงจานนี้จานเล็กเลย ไไน,นี่ละสุดยอดแล้วมาเริ่พี่น้องเด้อสบายดีเด้อสวัสดีครับเป็นข้าวทุ่งนาครับ อ๋อนี่แบบไม่มีปูอันนี้แบบมีปูเนะาะเหมือนกันค่ะเอะาเหมือนกันว่ะเปิดตาครูได้ดิปลาเดิมมันเลยได้ไหมปลาปกติค่ะปีนี้มันอยากปลาแล้วเพราเขาเดินชิดนี่เขาเหมานะบางคนปีนี้มันม่นไ่ม ข้องสดนมันแซ่บด้วยจ้ะข้องสดแกงใหม่กะฮักมาใหม่ใหม่กะมาตุ๋งกงก็แซ่บอันนมดองตั๊กแซ่บเนอะหนมดองกระสีแบบอับกระปุก ลงเถอย,ยกังวมอยู่ง่ายกินง่ายมีความสุขง่ายมันจะคมจำอ่อมขันจีน้นะจีนจำอ่อม คันถอดเจ้าคุณเอค่คัจีหัวเจ้าถอดไปตนน้ำว,วนี้ก็จเกลือนจกมันเานานอาเอ้มาคุณนตกขนาดุดนี้มันบ่อนี้ก็ไขป็นไ กูสนใจหมดจั <c ười> ๊กหมดสนใจหมดจั๊กกูมาอ่นโดดใช่วะสัสกูเขียดคอยยังครับมดสนใจมันเขี่ยแล้วแล้วโอ้ยแม่กูไปอีู่จ้ะนี่ตามผู้ชายไปเดี๋ยวนี้ไปดูมาชมกูมาอ่านซื้อเสือซื้อใส่ทุกคนซึ้อไทยนะแบบมันกัดจากเด็กเราเขาสใจกันนะมันขวันมากสุดก่อนโตมันโดดวะค่ะนี่จ Hãy subscribe mà. Ghiền con. là Không bỏ lỡ nó này. hấp này, nó mà Ừ, ข้าวปามากินยังยข้า,าวปาอยาก้นึ่คนสองคนข้า,ขา,าวมันไรหนั่งดาบตรงเลยไรดับเอาแต่เอิรนะ์กมันเนาะมาตำเนาะแต่เอิร์กมันตำจะเก็บดับไว้ได้อีกพออยู่เนาะเราเก็บไปให้เขาดับเดี๋วยวเราใช้ต่อนไม่ได้เดี๋ยวมันมีแม่หย,ยัดไรเขากินชุกเนะ เนนะดี๋ยว้งินตุกเด็กหญิบอดาตังหกนะหนาดปีได้ก็ได้หลายได้กกับ พี่โบมีกับโบมีเป็นบางปีพอเชือด้ปีหนตอนยังหน่อยจนีพอเราหาแนวขาเนาะเขามันกินเขานะคะสกปรกปาร์ตอิ่มค่ะอิ่มแน่พี่น้องเหลือนิดหนึ่งตอนน้้ใหม่สิได้ถิ่มเนี่ยสิได้อยู่ค่ะเว่าะมันปนกันกับตอนนั้นเหลือเท่านี้เนี่ยขางลู่มมันก็มีแต่เปลือกกระปู เบิร์ดพี่น้องส<ช>ได้ขอจบคลิปใบเพียงซำนนีเดอร์อิ่มแหงเนาะพี่จอนนี่กินเขาจนเบิร์ตทงเ <c oughs> <c oughs> จอกันใหม่ <c oughs> พี่น้องคลิปหนาเด้อ